าสฮคลิกที่นี่เพื่อกด subscribe นะครับดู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 ฮะหน้าตาคุ้นคุ้นเหมือนเคยเห็นเขาที่ไหนอ่าฮ่าฮ่าเขาเหมือนฉันนี่เองกลิ่นอะไรนะหอมดีจังเลยฮะ อ๋ออะนั่นอะไรนะอ๋ะอย่ารากิกิด้วยสิว้าวของน่ากินเต็มเลยเฮ้ยฉันไม่ได้กินอะไรมานานแล้วเออดูเหมือนกิกิ๊ยังหลับอยู่หลับเหรอใช่หมีตัวเมื่อกี้ไหมนะ ฮ่าฮ่าฉันจะปลอมตัวเป็นเขาออออออ๋๋๋ฉันอยู่นี่นายมาได้สักทีฉันหิวจะแย่แล้วอร้อนร้อนร้อน ร้อนจอมมัดร้อนมักมเลยเดวันนั้ผลไม้เอโอ้ว้าวสุดยอดเลยเดี๋ยวโชว์พลังน่าอัศจรรย์ให้ดูเย้ดูเอเลยแล้วพวกนายปิตาแล้วพวกเรอ

อาแอปเปิลหายไปไหนอ่ะอ่าตกปลาตัวใหญ่เงี้ยงอายกลายเป็นแอปเปิลละโอ้มีปลาเต็มเลยได้เอาแอปเปิลไปสวยฉันขอปลาเลยนะมันปลาฉันกิกิหยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเราเดี๋ยวก่อน ทำไมถึงเมินฉันล่ะมงินน,นายเล่นกินอาหารหมดคนเดียวเราไม่ใช่เพื่อนกันอีกแล้วแถวพูดถูกอะฉันกินหมดเหรอฉันเปล่าสักหน่อยหยุดนะอย่าหนีกลับมาก่อน <c oughs> อ,อ้โอ ทำไมถึงมีสองคนได้ล่ะเอาปลาฉันคืนมานะเันดอแอ้วออ๋ออ่ออ่ออ้ออ๋ออ๋ออ๋ออมออเออ๋นอลออมออ๋ออ๋ออ๋ิอ๋อา๋ออ๋ออ๋ออ๋ หยุดนะเออว่าโอ้หยุดดูด่วันบายบายอ๋อนึกอะไรออกแล้วเดี๋ยวฉันตามเขาเองไหนหนีไม่รอดแล้วกี้ยกี้ยเลยไจับเขาหนุยลนยพูน

เดี๋ยวฉันช่วยเองโอ้โเดี๋ยวฉันช่วยเองโอ้โใครก็ได้ช่วยด้วยอะฮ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 ะโอฮะ ไม่ได้ไรเลยนะฉันจนไม่เป็นรขอบใจขอบใจนะแล้วนายคือกะแล้วเชียวนายเป็นตัวปลอมถึงกิ๊กี้ชอบสร้างปัญหาแต่คงไม่ขโมยปลาชั้นผมขอโทษผมชื่อเบ้คือผมหิวมากเลย ผมอาศัยอยู่ในขั่วโลงเหนือไม่มีอะไรกินเลยนั่นก็เพราะมละพิษฉันขอโทษฉันไม่ควรทำเลยไม่เป็นไรขอบใจที่ช่วยฉันนะใ <c oughs> ช่นายเจ๋งมากเลยใช่นายน่าทุ่งมากพ่วกนาย อาหารไปด้วยนะน่าจะได้ไม่หิวขอบใจนะกิีกขอบคุณนะทุกคนโชคดีนะเบ <c oughs> ลลากอนเดี๋ยวเ,เดี๋ยวก่อนเอาปูสองตัวที่ฉันเพิ่งจับได้ไปด้วยดูดูดูด <c oughs> ูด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 ู <c oughs> <c oughs> อืมอืมอชุบนี่นะฮอ้ลันลัลัลลาฉันจะขโมยปากการังลันลาลัลาอืมลัลลาเฮจะปิดเดเฮลัลลาลหยุดนะฮขโมยปากการัง แก่แล้วฮะในคุณฉลามมาต้องหนีแล้วหยุดเนอะหยุดเนอะอยู่ตรงนั้นหยุดหยุดเนอะหยุดหยุดเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะรู้สึกแย่จัง ขอเกิดอ,อ,อะไรขึ้นฉลามเป็นปาลาชนิดหนึ่งเป็นในอำเภอแห่งมหาสมุทรเขาเก่งเรื่องไล่ล่าผู้ร้ายพวกอาญากรต่างเกรงกลัวเขาแต่เมื่อกี้เขารู้สึกหายใจลำบากตอนที่ไล่โจรอยู่หนะ เขาต้องการความช่วยเหลือเข้าใจแล้วสุดยอดหน่วยกู้ภัยไปกันเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันหน่วยกู้ภัยอยู่ไหนน่อาออพวกเขามาแล้วคุณฉลาบเกิดอะไรขึ้นฉันกำลังไล่ผู้ร้ายขโมยปากการังแต่จากนั้น ฉันก็รู้สึกหายใจไม่ออกคุณฉลามช่วยหยุดให้เราตรวจคุณก่อนได้ไหมแต่ฉันฉันหยุดไม่ได้ทำไมครับฉันตรวจให้ <Yeah. S 2> คุณฉลามต้องว่ายน้ำไม่หยุดเพื่อให้น้ำไหลผ่านเงือก และให้ออกซิเจนสำหรับหายใจหากเขาหยุดว่ายน้ำเขาก็จะตกอยู่ในอันตรายอันตรายเหรอไม่ต้องห่วงคุณฉลามหนูจะตรวจคุณให้ค่ะเกนออกมาแล้วเหงือของคุณฉลามบาดเจ็บ เขาเลยรู้สึกหายใจลำบากเข้าใจแล้วมาเริ่มการรักษากัน มิวมิวฉันเจอแผลแล้วเหงือของคุณฉลามมีรอยถลอกพระเศษปะการังอะมันติดอยู่ข้างในอะมันคงเข้าไปกับน้ำตอนที่เขาหายใจนี่คือต้นเหตุสินะฉันจะรักษาบาดแผลเดี๋ยวนี้สุดยอดปืนเด ลุล่วงฮ่า <c oughs> ขอบคุณพวกฉันหายใจคล่องอีกครั้งพลังของฉันเต็มเปี่ยมและฉันพร้อมจัดการเจ้าโจรแล้วอ้อโอ้คงหนีไปไกลแล้วละ่ะไม่ต้องห่วงครับเราจะช่วยคุณเอง <c oughs> วิเศษมากดูนี่นะเจอแล้วเขาอยู่ตรงนั้น ฮไม่มีใครจับฉันได้หรอกฮโอ้ไม่หยุดนะหยุดนะฮะ ไปโอ๊ยมึนไปหมดเลยต้องรีบแอบก่อนเจอเขาไหมครับคุณฉลาม คุณฉลามมีประสาทการดมกลิน่นถ้าจนอยู่แถวนี้เขาต้องหาเจอแน่นอนอ่าฮะไม่มีทางให้ดีแล้วโอ้ไม่นะหยุดนะฮาเจอแล้วเฮ้ ระวังกีกีทำยังไงดีช่วยด้วยช่วยด้วยฉันต้องเรียกศูนย์ใหญ่แล้วขอขอเรามีปัญหาแล้วเราต้องการรูดรอฟที่นี่เดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วรูดรอฟกิกีขอให้นายไปช่วยเตรียมตัวให้พร้อมและไปเดี๋ยวนี้ ได้เลยรูดอฟพร้อมถาถาท้าทายทุกเรื่องจากทะเล ช่วยตัดท้องเรือและช่วยคุณฉลามกับวูฟออกมานะได้เลยโอ้ยเยี่ยมเลยฉันรอดแล้วไม่มีใครจับฉันได้อีกแล้วอ ああ。

ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือสุดยอดทีมกู้ภัยพวกเธอยอดมากคุณเองก็สุดยอดมากที่คคยจับผู้ร้ายเพื่อเราทุกคนค่ะอือฮึฉันจะไป่ทำเอกแล้วบายบายสุดยอดทีมกู้ภัยจะช่วยคุณเอง ีลูกค้าเลยล่ะมิวมิวรูดอฟสกับวิสเกอร์จะมาซื้อของเล่นนะจริงเหรอยินดีต้อนรับทุกคนสวัสดีทุกคนเชิญมาลอกชมที่ร้านใหม่ของฉันที่มีของเล่นใหม่ๆมากมาย ของเล่นใหม่เหรอไหนอขอดูหน่อยสิว,ว้าวมีของเล่นใหม่ๆเพียบเลยโบทางนีสิมีลูกอมฟรีแจกนะแจกลูกอมฟรีลูกอมเหรอของปลาชะล a ลูกอมเนี่ยข้างในข้านข้านอย่าพิ่งไปสิสทุกคนไปกันหมดเลยอ๋อ มาเลือกซื้อของเล่นให้รูดอฟสิเรามีของเล่นสุดจังสำหรับทั้งครอบครัวด้วยครับของเล่นทั้งครอบครัวเหรอไหนขอดูหน่อยสิรูดอฟลูกจะได้ชิ้นไหนฮ้ชฉันก็พูดเสียงดังได้คิดอะไรออกแล้วมิวมิวขอโทรศัพท์กับไฟฉายหน่อยสิได้อันนี้นะ แทนแฮนด้วยเจ้าไมโครโฟนนี้ันจะพูดเสียงดังกว่าแฮงส์ว้าวแจ่งไปเลยเชิญมาดูทางนี้ครับคุณมาเล่นของเล่นได้ฟรีนะเออเล่นฟรีงั้นเหรอโอ้ยน้อยอย่าพึ่งไปเดี๋ยวอย่าพึ่งไปเ่รเปียกเลยเฮ้ยจะแย่งลูกขาฉันเหรอขันไปเถอะแฮนแ ดูนะทุกคนนี่ยคือของเล่นอัจฉริยะี่ดีที่สโซว้าวสุดยอดเลยเฮ้ยไงล่ะก็แค่ของเล่นอัจฉริยะดูฉันให้ดีเถอะ เล่นฟรีนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเร้เข้ามาชมไม่นะอย่าพึ่งไปโอ้โหพวกเขาไปกันอีกแล้วในเวลาช็อคของเล่นที่ดีที่สุดแล้ว ของเล่นชั้นเจ๋งที่สุดแล้วอ้าจะนึกอะไรออกแล้วฮะ <c oughs> <c oughs> มาชวความดี <c oughs> ที่เรา <c oughs> มีค่ะ อย่าดันกันเข้าแถวซื้อของเล่นนะครับฉันอยากได้ของเล่นฉันอยากได้ไมโครโฟนฉันอยากได้ลำโพงฉันอยากได้เครื่องฉายภาพอะไรไม่มีใครอยากได้ของเล่นเลยนะฮลฮอยเอาของเล่นฉันทั้งหมดไปฉันอยากได้เครื่องฉายภาพ

เ,เสียเส็จแล้วจะทำยังไงดีละ่ะเออเอ๊ะเอ้ะเออมีคนมาเออไม่นะวิสโก้นี่ฉันต้องการแบตเตอรี่ใส่ของเล่นไปซื้อที่ไหนดีละ่ะเออเครื่องหยอดเหรียญน,นี่อ่ะ อเขาต้องการแบตเตอรี er? wow! ่ทำยังไงดีล่ะรู้แล้วว้าว่่ได้แบตเตอรี่แล้วฮะอ่า

ฉันอยากซื้อโซดาไม่นะไม่มีโซดาเกิดอะไรขึ้นอะทำไมนานจังโอ้คิดออกแล้ว โอ้เจ๋งฉันนี่ฉลาดจริงๆฉันอยากซื้ออย่างอื่นด้วยอยากซื้อย่างอื่นเหรอ ไม่ว่าเขาจะซื้ออะไรฉันหาทางได้อยู่แล้วล่ะเออมฉันอยากซื้อแอปเปิ้ลเฮ้อเออเอ,อมีบางคนกัดแอปเปิ้ลไปแล้วฮ้อเฮ้อเกิดอะไรขึ้นไม่นะฮะนึกออกแล้ว ฮะแอปเปิลลูกใหม่เหรอเฮ้เย,ย้เครื่องยอดเรียนเปลี่ยนสินค้าให้ด้วยฮะเมลเมลมาทางนี้เร็วมาดูเครื่องยอดเรียนวิเศษนี่สเิเครื่องยอดเรียนวิเศษจริงหรอขอฉันลางไนโอไม่นะมีวิวฉลาดมากมีหวังโดนจับได้แน่เลยเออฉันขอน้ำมะนาวเอะน้ำมะนาวเอออันไหนคือน้ำมะนาวละ่ะ อ๋องั้นเรอันนี้ก่อนอะไม่นี่ไม่ใช่น้ำมะนาววอาว้าวมันเปลี่ยนขังให้จริงๆอ๋อเห็นไหมฉันบอกแล้วอออออ๋ออ๋อออออไม่ไม่ใช่อันนี้อ๋อ โอเคไม่เอาน้ำมะนาวก็ได้ขานมแล้วกันฮะนมเข้าใจแล้วฮอขอให้ใช่ทีเธอโอ้ กิกกออกมานะจะรู้ว่าเป็นพี่มิวมิวพี่ทำเครื่องหยอดเหรียญพังพี่ทำเหรอเดี๋ยวสิมันไม่พังสักไงแค่ไม่ได้เสียบลักเครื่องหยอดเหรียญเบบี้บัสฮะจริงๆด้วยว่าหล่อนหน 啊啊啊啊啊啊！